สวัสดีครับ พบกับผม มานผิดนะครับ กับบล็อก feelthai.blogspot.com นะครับ ตอนนี้ตื่นมา ตอนเช้า ในที่พักนะครับที่เมือง Attapeu เวลาประมาณ 7 โมง นี่ครับเมือง Attapeu เมือง Attapeu เป็นเมืองที่อยู่ในเส้นทาง ที่จะไป ที่ราบสูงเวียดนามภาคกลางนะครับใครที่จะออกไปกอนตูมนะครับไป กูไปยาไลนะครับออกไปทางนี้ได้ครับแต่เป็นเส้นทางที่ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ เห็นว่าเมืองรอบข้างเนี่ยจะล้อมรอบด้วยภูเขา แต่ตรงนี้เนี่ย ก่อนจะถึงชายแดนที่ต่อกับเวียดนามนะครับที่ หงอกโฮยนะฮะ ก็ ต้องกินระยะทางอีกประมาณ100 กิโลเมตรครับ เช้าอากาศดีมากครับ